ย1มิถุนาผมร้องลาอีกคนยีอมิถุนาผมร้องลาอีคนคราวนี้มาสองคนกับทจพล พ่อหยุดก่อนอะไรทำไมไปลากน้ำกระปุนซะยาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อพอเชียร์เองนั่นเนี่ยไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นไปอ่ะลากซะยาวเดี๋ยวหน้าเขากลัวอ๋อเหรอวะอ๋อเหรอรุ่นนี้ยังมีอ๋อเลยรุ่นพ่อเนี่ยบานผมพระเออเหลือกันหมดแล้วนะพ่อเฮ้ยมาด้วิโอ้โห่หทอดสะพอน สองคนรวมกันลาแทนลูกล้านทุกทันทั่วไทยโพเอสลงทุนชุดผู้บุญผู้บวชนางเอ๋อเอเออ บวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไปเราเกิดมาเป็นชายถ้าบวชได้และดีแทนคุณพ่อแม่ที่ดูแลเลี้ยงมาบวชสักหนึ่งพันสาเราเกิดมาชาตินี้เป็นมงคลชีวิตที่เราคิดทำดีพระคุณพ่อแม่นี้ ลำพันธ์เราเกิดเป็นกายสมเป็นชายทุกอย่างอ้วนบางผอมบางแล้วแต่ร่างเรานั้นละมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันละมีไอ้นี่ไอ้นั่นเดือดกันทั่วไปอะไรกลาวอะไรเนี่ยไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยเพราะมันตำกวมนะเนี่ยอา้าวลาดอีกแล้วเหรอร้องให้เัน จัากไปเลยเดี๋ยวพ้อง,งงกันพอเหรอพอและมีจมูกคิ้วคามทุกอย่างเหมือนกันมีแขนขานั้นเหมือนชายชะกันทั่วไปนึก <c oughs> ว่าอะไร <c oughs> เป็นบุญน,นุนนำสูงลำ้ำเลอเลิศพ่อแม่ประเสริฐเราควรเถิดทูนไว้กว่าจะยี่สิบปี จนเรานี้เติบใหญ่แม่เลี้ยงเรามาได้ควรบวชให้แทนคุณทั้งคุณผูคุณญาติคุณตาคุณยายท่าลกกันรวังตั้งใจที่จะได้ผลบุญที่ป่านาไนจริงใจ คำจนเจอา,จา้าดานปวดกันปีนี้โชคดีทั้งหมดหรือจะหาหาวัยพดไปแหละสดทำควันหรือจะหาอีกคนละทศสพลหิม,มาพานก็เป็นหมอทำควันสอนกันนานมา ขอให้มีอีกคนข้าไทยล้านไทยตั้งใจบรรพชาบวดสักหนึ่งพันสาโพืแทนขา้านาะ หรออ๋อเหรอ่จะมาขอเหรอจริงก็ชอ